วิ่งลงมาเร็ว
เงียบๆก่อนพี่
ลงไอ้เนี่ยลงเก่าเลย
กูไม่มีปืนกลเลยนะกูเอาไปแต่สไนนะงั้น
บอกให้เอาปืนกลมาให้กูน้อยไอ้กล่องกูอ่ะ
มี ได
หึใคร้ยิงใครยิง
เฮ้ย มันมันมันอยู่ขวามันมันเสียงขวา
อยู่เนี่ยมัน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 
เอ เค สิบห้านะในตู้กูเอามาให้ด้วย
เข้าลงแรกแล้ว
ฝากนะ มันอยู่โรงแรกวะ
ไอ้ตัวแรกเข้าลงสองพี่เจมส์
โรงสองใช่ปะแล้วตัวอื่นอะ
อีกตัวเปล่าตัวเปล่ากำลังวิ่งเข้าไป
โรงสองเลยใช่ปะ
ตัวชุดส้มอ่ะ
เอาไงกูต้องมั่นใจนะ
ถ้าจะไปก็ต้องไปแล้วแหละอีกตัวหนึ่งไม่รู้ไปไหน
พี่ เราต้องอยู่ในมุมที่ไอพีกดยิงกดให้เราได้พี่ ปะจำไว้ทุกครั้ง
ก็มุมนี้แหละมันยิงได้แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อ้ำแป๊บนึงนะอ้ำ แป๊บนึงนะอ้ำ
โอเค ถ้าไอพีพร้อมเอาตัวหนึ่งเราก็วิ่งวิ่งเลยวิ่งมันจะตื่นเลยพี่ไอเหี้ยพวกนั้นมันจะไก่ตื่นเลยเราก็วิ่ง จังหวะชุลมุนเนี่ยเอามันตอนเออเออแดด
อยู่แรงลงแรกกับลงสองอ่ะ
เอาหัวมันได้ไหมเพื่อน
เตรียมมาแค่ปืนใช่ป่ะกระสุนไม่เอานะ
ข้างใน
ปืนปืนกับแม็กอะปืนกับแม็กหนึ่ง เอ เค สิบห้านะ
กูไม่สามารถยิงมันได้มันอยู่ข้างในโรงอ่ะ แล้วมันไม่เปิดประตูมาฝั่งนี้ด้วยนะ เหมือนลู่อ่ะ
ล็อกให้ด้วยแล้วกัน
ล็อกอยู่พี่
กูวิ่งแม่งตรงๆอะไรสัตว์
แม็ก เอ เค สี่สิบเจ็ด เอ เค สิบห้าวะแม็ก
ห้าสิบห้าสิบห้า
หมอบแล้วพี่เข้าเข้าหญ้าแล้วหมอบเลย
ในกล่องมึงมีป่ะแม็กอะ
นี่ เจมเดียหี่ที่กล้องอะ
แม็ก เอ เค สิบห้าไม่มีนะมีแต่ เอ เค สี่สิบเจ็ดนะเจม
มีเดี๋ยวไม่มีมันเข้าโรงแรกมันเข้าโรงแรกหนึ่งตัวออกไปจากโรงแรกหนึ่งตัว
มันเข้าลงแรก
ตาตาแต่กูลงไปช่วย
สองตัวเลยพี่สามตัวอยู่ตรง
อืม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 
สามตัวเลยวะเฮ้ยมึงต้องมึงมึง
พี่เจมส์ผมผมคานเข้า
ให้ผมยิงเลยไหม
มึงมึงต้องปาดอ่ะมึงต้องปาดอ่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เออ
มันกำลังเข้าลงสามตัวหนึ่ง
อย่าเพิ่ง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 
เห็นละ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 
ให้กูเข้าโมกูกำลังคานเข้าไปกูกำลังคานเข้าไป
รู้มากไอ้เหี้ยปิดประตูด้วย
กูกำลังคานเข้าไป
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งเลงมาทางเราปะหรือไง มันเลงอะไรอยู่วะน่ะพี่
มันเลงอะไรไม่รู้มันเลงอะไรอยู่ไม่รู้ สองตัวอยู่ข้างนอกอ่ะ
กูได้แม็กแล้วอ้ำไป
กระสุนอ่ะ
กระสุนด้วยป่ะเจม
กระสุนเอามา
เฮ้ย
มันจะเข้าไป
แม็กนึงเอาแม็กเดียวพอเอามาแม็กเดียวพอ
รถรถใครอะรถมึงเหรอ
เนี่ยมันอยู่ใน
ตัวส้มอยู่ข้างนอก
มันอ้อม
อยู่ในแม็กก็มีกระสุนไหม
มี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 
มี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 
ถ้ามีถ้ามีเอขอบไอ้เหี้ยนั่นตายแล้ว
ได้เอามา
เฮ้ยไม่มีว่ะแม็กนี่แม็กนี่ไม่มีไปแม็กนี่แม็ก
ไป
เอ็ม
เปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหา
ผมยิงเลยไหม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ยิงได้เปล่ายิงได้เปล่า
ยิงได้แต่ไม่ตายอ่ะมันจะเจ็บตัวหนึ่งอ่ะ
ก็เอาของหัวของหัว
ของ
ขอขอตายตัวหนึ่งเลยเพื่อนขอตายตัวหนึ่งเลย
ต้องลงไปต่ำกว่านี้แป๊บนึง
มันเห็นเราปะน่ะมันเห็นกูปะน่ะเมื่อกี้
ไม่รู้พี่
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงไม่เห็นมันเหรอมันโผล่มาเมื่อกี้โอ้โหโหวิเว้ย
ไม่อะแม็ก แม็กอยู่ที่ตัวกูแล้วอ้ำ
ผมเห็นพี่แต่
นี่นี่นี่กระสุนกล่องนี้ตากล่องนี้กล่องนี้
มันวิ่งถอยปะน่ะ
เป็นไง อ่ะตาเนี่ยเนี่ยอ่ะใส่กระสุนเลย
อืม ถึงผมยิงไปมันก็ยิงไม่ได้อยู่ดีพี่ ปืนจะสายมากเลยระยะเนี้ย
ไอตัวส้ม
เฮ้ยมันมีออกออกไปแล้วออกไปแล้วตัวนึงออกไปแล้วตัวนึง
เดี๋ยวกูไปตัวให้เดินมาเลย
ไปสองตัวแล้วพี่
ตัวนึงอะ
มันกลับ
มันถอยปะน่ะ
มันกำลังถอยพี่ ตัวชุดขาวว่ามันเข้าไฮเออร์แล้ว แล้วก็ตัวชุดส้มก็เข้าไฮเออร์แล้ว
โอ้โหมึงโหลดเร็วๆได้ไหม
อยู่กลับรถกันแป๊บนึง
ไม่ใช่ไปกันแล้วเหรอน่ะมันฟังกันเสร็จแล้วน่ะ
เหลืออีกตัวนึงอ่ะเหลืออีกตัวนึงอ่ะ
ตอนนี้ไม่เห็นพี่
โอ้ช่องเก็บของพ่อม
ไม่ใช่ครับเฮ้ยอ่าพวกมันกำลังถอยกัน
อยู่ไหน
อยู่ไหนแล้ว
หลังไฮเออร์หลังไฮเออร์
หลังข้างขวาข้างซ้าย
เอาไป
ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามผมฝั่งตรงข้ามผม
เห็นพวกพี่ไหม
มุมปิดพี่เรามุมปิดปิด
ปิดผมมองไม่เห็นพวกพี่
เห็นพวกพี่เปล่าเห็นพวกพี่เปล่า
วิ่งกำลังวิ่งไปตรงแทงน้ำกำลังวิ่งไปตรงแทงน้ำสองตัวกูกูกับพี่เจมส์
มันถอยไปไหน
มันถอยนู่นอ่ะไปข้างหลังนู่นอ่ะ มันถอยไปทิศเอสนู่นอ่ะ
ในป่าเลยเหรอ
ใช่
ต้องดันต้องดัน
ถ้าผมหามุมยิงผมเหี้ย
แล้วมันเราเราเห็นมันไหมตอนนี้
ไม่เห็นแล้วพี่ไฮเออร์ใหญ่บังผมอยู่ตัวอื่นเฮ้ยตัวอื่นตัวอื่นอยู่กลางลานพี่กลางลานอ่าหมอชิด
กลางร้านอ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนู่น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 วิ่งไปไหนวะน่ะดูดิดูดิ
ผมว่ารถมันต้องอยู่ฝั่งนู้น
ไปดักรถพี่พี่เจมส์
เราต้องหารถก่อนอ่ะเราไม่แน่ใจไงเราไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าไอ้สองตัวแรกมันวิ่งไปไหนไง
ผมยิงนะมัน
เจ็บ
อ่าอ่ายิงนะยิงนะ
อนุยิงเจ็บไหม
ตายตายเปล่า
ไม่ตาย
เจ็บไหม
ไม่เจ็บไม่โดน
ไม่โดน
ชิบหาย
เย้ไม่เป็นไรเดี๋ยวไงมันต้องวิ่งถอยรอมันก็ได้
ไฮเออร์ซ้ายไปไฮเออร์ซ้ายไฮเออร์ซ้ายสองตัว
ไปสองตัวฮะแต่เราดูได้มันอยู่นู่นไประวังหลังด้วย
สามสามสามแล้ว
มันไม่อยู่ในสนามบินใช่ไหม
ใช่พี่แล้วก็ฮันเตอร์ผมโคตรเกลียดเลย
ก็บอกแล้วมึงอย่ามาใช้เฮ้ยเอ้ยมันไกลเมื่อกี้มันกี่เมตรอะเมื่อกี้มันกี่เมตร
หกร้อย
โอ้โหไกลเกิน
โอ้ไกลจัด
ไกลเกินไกลเกินจุดสามศูนย์แหวกอากาศไม่ได้หรอกเฮ้ยเสียงเครื่องบิน
อ๋อมันไล่ละ
เหี้ย
ไอ้มึงว่าไปถึงเหลืออะไรให้ให้เหลือเหลืออะไรให้เราเล่นวะ
เครื่องบินอยู่ไหนวะมันขึ้นเครื่องบินเหรอ
ใช่พี่ ไม่รู้กี่ตัว
ขึ้นเครื่องบินขึ้นได้สองตัว
ไปแล้วแต่ว่าบ้านอยู่ทางนู้น
อะไรมันขี่เครื่องบินมาฟาร์มเลยอ่ะ
ใช่พี่
ใช่พี่
ไม่ไม่ไม่มันเอามันมันเจอเครื่องบิน
เสียงใครเสียงปืนใครเสียงปืนใคร
ปืนฝั่งมันพี่ฝั่งมัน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 
มันได้ยิงสุ่มหากู
หามาดิหามาดิ
พี่หลอกล่อมันเลยเพื่อนกูจะได้รู้ตำแหน่งวิธีการยิงมัน